สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเอรีอีกแล้วนะคะ วันนี้เอรีพาไป เก็บมะเขือกัน ดูมีแนวร่วม ไปเก็บมะเขือ3คนพี่น้อง เก็บมะเขือที่ปลูกไว้ชายถนนทางเข้าบ้านนะคะ ที่ว่าอยู่ใกล้ท้องนาเรา นะคะ ปลูกไว้แล้วเอาน้ำในท้องนานะคะรด น้ำในท้องนา ปลูกซ่อมแซมไว้นะคะ เพราะคราวที่แล้วนี่แบบอันนี้ต้นนี้ตาย มีพริก อ่ะไปดูซิมะเขือมีเปล่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บต้นนี้ไปตัดเก็บต้นไกลๆกันก่อนนะเด็กๆ ก็พอมีนะ เดี๋ยว มาเก็บต้นนี้กันก่อน อ้าวตัดเลย อ้าวพี่เพนเค้กตัดนะคะ เป็นตัวแทนน้องๆตัดเลยอ้าวปงตัดได้ไหมเนี่ยเด็กเอ้ยอ่ะ อ้าวเห็นอีกลูกไหมเห็นอีกลูกไหม นี่ โอ้โห ให้เด็กตัดจะเป็นอย่างนี้ อ้าวเห็นอีกไหม นี่ อ้าว โอ้ ดูพี่บาลุ้นพี่บาใส่กระโปรงสวยมากเลย ดูสิ พี่บาทำไม
อันนี้พี่บัวเราเหรอ
มากอดป่ะ พี่บาพี่บัวตัวอ้วนเหรอ
นี่พี่บัวตัว
พี่บาก็ ดู พี่บัวเป็นคนถือตะกร้านะคะท่านผู้ชม อ่ะตัดยังไม่ได้หรอ
อันนี้พี่บัวเรา
ดูสิมีอีกไหมคะเด็กๆนี่
แม่
อันนี้ ปลูกธรรมชาติเนาะอ้าว
ไม่เก็บมือ
ก็ดกเหมือนกันนะ
ไหนอยู่ไหน
นี่ต้นนี้ จ๋า
ยังไม่มีอ่ะ
หนูอยากตัดเหรอดูคนอ้อนอยากตัดก็เป็นอย่างนี้นะ
ไม่แอะได้ลูกอ่ะเดี๋ยวไม่โดนมืออ่ะ โดนมือนะ
โดนมือเหรอ อ่ะงั้นมาต้นนี้
ไม่แอะโดนมือร้องไห้งงไง
อ้าว พี่บัวเป็นคนถือตะกร้าค่ะ
เอาไม่ไป
จะแย่งกันตัดและอยากตัด เดี๋ยวดูที่เด็กจะตัดโอ้โหตัดได้เหรอ อ้าวนี่ลูก ยังไม่หมดลูก
จะตัดหน้า
เดี๋ยว นี่พี่บามาอยู่ริมนี้ลูก พี่บาอยู่ริมนี้แล้วค่อยตัดนะคะ
ตัด
อ้าวถือลูกไว้ด้วยสิเดี๋ยวลูกมันร่วง
เอาไว้ด้วย
เดี๋ยวนี่อีกลูกนึงค่ะเอ้ย
ถือลูกเอาไว้ด้วย
อีกมือถือลูกสิอีกมือถือลูก
แล้วก็ลอยมือแล้วอ้องทำอย่างเงี้ยเนี่ย
ไอ้เนี้ย
แล้วอ้องขยับ
ตัด
ไป
ตัดให้มีขั้วด้วยสิลูก
อีก
ดูให้เด็กตัดจะเป็นอย่างนี้ ตึ้งโอ้ว้าว
ทำไมดูตักมาก
มาใส่ตะกร้าดูที่ได้กี่ลูกแล้วโอ้โห
นั่น
ได้เพียบ
นั่นอีกนั่นอีก
นั่นลูกเล็กลูกเล็กเปล่า
ลูกเล็ก
ลูกเล็กอันไหนยังลูกใหญ่ละ อันนี้หมด พี่บาไม่ยอมให้พี่บัวตัดส่วนพี่บัวดูติงงอนตะลุมตุ้มป่องตะลุมตุ้มป่องอยากจะตัด อ่ะป้าตัดสินใจไม่ให้ใครตัดเลยเดี๋ยวป้าจะเด็ดเองแหละ นี่นะคะ
หนูเด็ดเองก็ได้
อ่ะรอป้านะ รอ อ่ะอันนี้นะท่านผู้ชม
จะไปเด็ดต้นนู้นให้
เดี๋ยว อ่ะอันนี้อันใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยมันก็คั่วเหนียวหน่อยเนาะมีคนไม่ให้
ดูได้กัน
มีคนไม่ให้
นี่อีก ได้อีกไม่เยอะเลยมีเยอะแยะเลยอ่ะ
เอ้ยลูกนี้ไอ้ต้นนี้มีเยอะเนาะ
มีเยอะ
เดี๋ยวไป อุ๊บ
อันนี้อีก อันนี้มีเยอะแยะเลย
อันนี้มีเยอะแยะเลยโอ้โห
เอาไปปอกอันนี้อีกได้เลย
ไหนคะ
นี่อีกค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
หาให้อีกนะ
นี่อีกนะ นี่อีกนะ
ไม่เห็นอีกลูกแอบแบบลูกเล็กมากๆเลย
ลูกเล็กเหรอถ้าลูกเล็กมาเก็บค่ะ
ใช่ นี่
อ๋อนี่เหรออ๋อเอาไว้ก่อนนะคะลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็ก
เนี่ย ลูกเล็กเอาไว้ก่อน ให้มันใหญ่แบบนี้ก่อน
อ๋อนี่เราได้เก็บมา3 ลูกได้เยอะแล้
เยอะมากๆ
ว พี่บัวงอนตุ๊กปอกไปแล้วดูเท้ากับเอวเดินด้วย อ้าวพี่บาตัดได้เลย
ตัดอะไร
เห็นลูกไหมคะ
นี่ไง
อ่ะ
พี่เขาอัดได้ไหม
ให้พี่แพนเค้กหยิบลูกก็ได้แล้วหนูเป็นคนตัด อ่ะ ไหนอ่ะเดี๋ยวป้าดูก่อน นี่ นี่ค่ะ
นี่เหรอ
นี่ป่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
ใช่ใช่
ใช่
อะไร
ตัด ดูเด็กเขาจะไม่รู้เทคนิคการตัดบ้ง <laughs> ไม่ได้มีเทคนิคอะไร ใช่
ไอเหยียบมะเขือแล้วไงเนี่ย
หื
ไอเกียพี่บัวจะเหยียบมะเขือเนี่ย พี่บัวทำแบบเนี้ย
เหรอ อันนี้นะคะ
พี่บัวเหยียบมะเขือแบบนี้
อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะเด็กๆเขาเรียกมะเขือเปราะเอาไว้จิ้มน้ำพริก
มะเขือออกเอะ
นะคะ นั่งค่ะ ดูดิ ดูท่าทางคนตัด
มันยากบ่เนี่ย ไม่เอาไม่เอาไม่กัน
<laughs> เอ้ย เอากรรไกรมาแต่ดึงอ่ะดูดิ นี่ตรงต้นตรงนั้นอีก เห็นไหมคะ
เนี่ย
เห็นไหมคะ
ได้สองลูกค่ะงงยาพี่บัว
เอาอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
หนูเก่งเดี๋ยวหนูตัดให้
เดี๋ยว พี่บัว
เดี๋ยวแทงมือกัน
สองคนนี่แย่งกัน
มาแม่อย่าตัดเดี๋ยวหนูตัด
พี่บัวจะเป็นคนตัดบ้างแล้วนะคะเด็กๆ
อัดได้หรือเปล่า
เอาอีกมือนึงถือลูกสิคะ
จับ ลูกอ่ะ
เอาเราก็ต้อง
ไม่ให้ไหลลงน้ำนะ
เอา ตกลงตัดเป็นไหมคะ เดี๋ยวต้นนั้นหักเดี๋ยวอีก อ้าว
เอาลูกออก เลย ไม่มี นี่
นี่มีไหม
นี่
ตัดไปเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราค่อยบำรุงทีหลัง โอ้เนี่ยแหละเก่งมากเลย
เรียกกันมา นั่นอีกนั่นอีก
ไหนคะไหนคะ
นี่
โอ้ อ่ะให้พี่บัวจับลูกค่ะพี่แพนเค้กจับ ตัด
พี่บอกพี่มันจะจับ
ปอง นี้อ้าวมา ถ่ายรูป
นั่นอีกสองอัน
อ้าว ไหนสองอันลูกเล็กลูกใหญ่คะกินได้ไหมอ้าวตัดได้ค่ะตัดได้ค่ะ อ้าว
เอามา
อ่ะเอา
ทำไมโยนแบบนี้
ได้ค่ะ อ้าว
อันนี้ไม่ใช่ต้นมะเขือ
เด็กๆใช่อันนี้ต้นงวงช้างนะไปรักษา
รองเท้าอันนี้มันก็เป็นงวงไง
ใช่รักษาโรคได้
มันจ้าไม่ลงมันเลย
อันนี้จะเป็นต้นงวงช้างนะเพราะว่าอันนี้จะรักษาโรคเกี่ยวกับอะไรนี้
หัวใจนะ
เกี่ยวกับเด็กนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นเขาหามาปลูกอยู่ นะ
มัน
อ้าว
ไกลอ่ะ
อันไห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 นได้เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะมากมะเขืออ่อนสดๆปลอดสารพิษจืดไอคนนี้ให้ถ่ายรูปไม่ยอมถ่ายรูปคนนี้จะถือกล้อง
เนื้อจ้าเนื้อจ้า เนื้อ เนื้อจ้า
ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย